พรุ่งนี้เงินสดเข้าอย่าลืมเช็ค ผู้ถือบัตรคนจนได้เฮ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับ14 พฤษภาคมนะครับเดี๋ยวไปเช็คข้อมูลกันนะครับว่าเงินอะไรเข้าในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรคนจนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับหลายท่านหลายคนก็คงจะลืมไปแล้วนะครับว่าเราเนี่ยถือบัตรคนจนอยู่นะครับมัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายกับเราไม่ทิ้งกันนะครับเงิน 5,000 บาทตรงนั้นนะครับซึ่งผู้ที่ถือบัตรคนจนก็มีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทกันหลายท่านหลายคนนะครับสำหรับคนที่ติดตามช่องของนายเอกอยู่เนี่ยนะครับก็มีหลายท่านหลายคนที่ถือบัตรคนจนด้วยและได้รับเงิน 5,000 บาทด้วยนะครับก็เลยลืมเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วเพราะมันน้อยกว่านะครับเดี๋ยวไปเช็คกันนะครับว่าพรุ่งนี้มีเงินสดอะไรเข้าบ้างนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากกระปุก .com ด้วยนะครับวันนี้มาอัปเดตกันนะครับเงินที่จะสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับก็ดูตรงที่มีเครื่องหมายถูกนะครับก็เป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับรายการแรกนะครับ เงินรายการที่2ก็จะเป็นคืนแวต 5% นะครับรายการที่3ก็จะเป็น ค่าไฟฟ้านะครับ รายการที่4เป็นเงินค่าน้ำประปานะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับว่าได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับสำหรับ โครงการนี้นะครับก็จะมีระยะเวลานะครับไปจนถึงเดือนกันยาเลยนะครับสำหรับโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ยังมีการยืดระยะเวลาให้มีเงินสดเข้าในรายการต่างๆนะครับสำหรับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับรายการแรกกันเลยนะครับรายการแรกก็จะมีเงินสดเข้านะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับก็คือวันที่15 พฤษภาคม 2563 นั่นเองนะครับ รายการที่1นะครับก็จะเป็นเงินของผู้สูงอายุนะครับเข้ามา50 บาท ถึง100 บาทนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับก็คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ60 ปีขึ้นไป จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพเพิ่มเติมตั้งแต่เดือนเมษายนไปจนถึงเดือนกันยายน 2563 นะครับโดยคาดว่าจะมีการเริ่มจ่ายให้ในทุกวันที่ 15 ของเดือนนะครับก็ต้องเข้าใจว่าเริ่มจ่ายนะครับก็คือบางคนอาจจะได้วันที่ 15 บางคนอาจจะไปได้วันที่ 16 บางคนอาจจะได้วันที่ 17 อะไรอย่างนี้นะครับมาก็ต้องเรียงลำดับกันไปนะครับซึ่งจะได้รับอัตราดังนี้นะครับผู้สูงอายุที่มีรายได้ ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีจะได้รับการช่วยเหลือเดือนละ100 บาทนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเงินเข้าแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปกดให้ดูว่าเดือนนี้ได้รับ100 บาทจริงหรือเปล่านะครับ รายการที่2ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 นะครับแต่ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ย50 บาทนะครับตรงนี้ก็เข้ามา50 บาทมันจะยังไม่สามารถกดถอนได้เพราะมันจะต้องรวมให้เป็น100 บาทก่อนถึงจะกดออกมาเป็นแบงค์ร้อยได้นะครับเพราะตู้ ATM นะครับมันไม่มีแบงค์50นั่นเองนะครับก็ ต้องรวมเงินอื่นๆเข้าด้วยกันก่อนนะครับให้ครบ100ถึงจะถอนกดออกมาได้นะครับ สำหรับ รายการถัดไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็จะเป็นเงินคืนภาษีแวตนะครับตรงนี้จะเป็นเงินคืนภาษีแวตของเงินที่เราใช้ไปในตอนเดือนเมษายนจะมาคืนให้ในเดือนนี้นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ 5% สำหรับเงินที่เราใช้จ่ายนะครับเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เติมเงินเข้าไปนะครับแล้วใช้เงินนะครับจากบัตรเนี่ยรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าเอกชนนะครับที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มผ่านเครื่อง EDC ที่มีการเชื่อมต่อระบบ POS ระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2562 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2563 รัฐเนี่ยจะคืนภาษีแวตให้ 5% ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำบัตรคนจนเนี่ยนะครับไปกดถอนเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือรูดซื้อของตามร้านค้าธงฟ้าประชารัฐและร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้นั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินก็คือต้องเป็นผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแล้วใช้จ่ายผ่านบัตรนะครับในการซื้อของในเดือนเมษายนที่ผ่านมาจึงจะได้รับเงินคืนภาษี 5% คืนเข้าบัตรตามยอดใช้จ่ายเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรไป100 บาทท่านก็จะได้รับคืนเข้าบัตรเนี่ย5 บาทนะครับท่านใช้จ่ายผ่านบัตรไป200 บาทท่านก็จะได้รับคืนเข้าบัตรเนี่ย10 บาท ท่านใช้จ่ายไป500 บาทท่านก็จะได้รับคืน25 บาท ท่านใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน 1,000 บาท ท่านก็จะได้รับคืน 50 บาทนั่นเอง ทั้งนี้ยอดรวมเนี่ยเงินคืนสูงสุดจะไม่เกิน 500 บาทนะครับต่อเดือนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถถอนกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการเริ่มโอนให้ในวันที่ 15 นะครับ ก็บางคนอาจจะได้วันที่ 15 บางคนอาจจะได้วันที่ 16 17 นะครับ ก็เริ่มทยอยเข้าตั้งแต่วันที่ 15 เป็นต้นไปนะครับ สำหรับวิธีการเติมเงินเข้าบัตรคนจนนะครับ ก็สามารถเติมเงินเข้าบัตรนะครับที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย โดยต้องใช้บัตร ATM ธนาคารกรุงไทยทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 1 สอดบัตร ATM กรุงไทยที่ตู้ ATM กรุงไทย แล้วกดรหัสของบัตร ขั้นตอนที่ 2 เลือกโอนกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนที่ 3 เลือกบัญชีออมทรัพย์ ขั้นตอนที่ 4 เลือกบัตรอิเล็กทรอนิกส์ บัตรเงินพร้อมเพย์ ขั้นตอนที่ 5 เลือกบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนที่ 6 ใส่หมายเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 16 หลัก ที่ต้องการเติมเงิน ขั้นตอนที่ 7 ตรวจสอบหมายเลขบัตรแล้วกดปุ่มถูกต้อง ขั้นตอนที่ 8 ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมเงินเข้าบัตรแล้วกดปุ่มถูกต้อง สามารถเติมเงินเข้าได้ครั้งละ 100 ถึง 30,000 บาท ขั้นตอนที่ 9 ตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดแล้วกดปุ่มถูกต้องเพื่อยืนยันการทำรายการนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิธีการในการเติมเงินเข้าบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ รายการถัดไปนะครับก็จะมีเข้ามาอีกนะครับ สามารถกดถอนเป็นเงินสดได้เช่นกัน ก็คือในวันที่ 18 พฤษภาคมจะมีเงินเข้านะครับ เรื่องของเงินค่าน้ำประปาและค่าไฟฟ้า เงินค่าน้ำประปาก็จะเข้ามาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือนนะครับ ต่ออายุให้นะครับ มาตรการนี้ก็ไปจนถึงเดือนกันยายนเช่นกันนะครับ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะครับ ก็คือครอบครัวหรือครัวเรือนที่ใช้น้ำ ไม่เกิน ที่กำหนดนะครับ ก็คือไม่เกิน 100 บาทนะครับ จะลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ แต่หากยังไม่เคยลงทะเบียนเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การลงทะเบียนนะครับสำหรับลงทะเบียนค่าน้ำประปาเนี่ยเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้ เอาไว้ใต้คำอธิบายของคลิปนี้นะครับ ค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน นะครับ ก็ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่เดือนตุลาคม 62 เป็นต้นมาไปจนถึงเดือนกันยายน 63 กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็ยังได้รับสิทธิ์กันอยู่นะครับสำหรับค่าไฟฟ้า แต่ช่วงนี้ค่าไฟฟ้าก็จะมีการปรับลดอะไรต่างๆ ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคการไฟฟ้านครหลวงนะครับ ก็ลองไปเช็คที่การไฟฟ้าดูนะครับว่าท่านเนี่ยอยู่ประเภทไหนนะครับ ประเภทที่ 2.1 ประเภทที่ 1.1 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีการช่วยเหลือในเรื่องของค่าไฟในช่วงของโควิดเนี่ยนะครับ ซึ่งผู้ที่ได้รับสิทธิ์เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ต้องเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้รับไม่เกิน 230 บาท หรือตามจำนวนที่ท่านเนี่ยจ่ายไปจริงในเดือนที่แล้วนะครับ ค่าน้ำก็เช่นกันนะครับ ถ้าท่านใช้น้ำไป 80 บาท ท่านก็จะได้รับเงินเนี่ยเข้ามาในเดือนนี้ 80 บาทครับผม ตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจกระจ่างชัดกันดีแล้วนะครับ ทั้งนี้สำหรับผู้ที่ต้องการทราบนะครับสิทธิสวัสดิการสังคมของตนนะครับ ว่าได้รับการช่วยเหลืออะไรบ้างนะครับ สามารถตรวจสอบได้ที่นะครับเว็บไซต์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ Gov Welfare นะครับเนี่ยนะครับ โดยการกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน แล้วกดปุ่มตรวจสอบก็จะทราบเลยว่าท่านเนี่ยได้รับสิทธิสวัสดิการสังคมอะไรกันบ้างนะครับ หากมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติม สามารถสอบถามได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่เบอร์โทร 02 109 2345 นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ในเวลาราชการนะครับ ขอขอบพระคุณข้อมูลจากกรมบัญชีกลาง ระบบบูรณาการฐานข้อมูลสวัสดิการสังคมด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ถ้านายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนทุกท่านให้สู้ๆต่อไปให้ผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ